นะคะที่อยากจะปรับธาตุในเรือนตัวให้มีแบบเฮ้ยความเฮงความปังเฮ้ยธาตุเศร้าธาตุหมองอมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยเราไม่รู้หรอกว่าธาตุในตัวเรามันขาดอะไรให้คุณใช้ตัวนี้ก่อนเพื่อปรับก่อนนี่คือกลิ่นเรียกความสุขค่ะ โคตรถูกเลยถามอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดคุณดึงธาตุความรวยเข้ามาได้สมมุติ ด้วยน้ำหอมกลิ่นเรียกความสุขคุณว่ามันคุ้มไหมคะ คุณชวนเรางมงายด้านดีเลยค่ะแต่ถ้าคุณใช้น้ำหอมพลังงานหินนะคะแล้วคุณพูดจาไม่ดี คุณนินทาคนอื่นคุณโดนเอาคืนนะคะ นี่คือข้อห้ามของของที่ใช้หินมงคล หินมงคลมีคุณสมบัติคือดูดซับพลังงานดีและไม่ดี ดูดซับพลังงานดีและไม่ดีคุณลองไป search ในเน็ตค่ะถ้าคุณพูดไม่ดีน้ำหอมคุณจะไม่ดี คุณเริ่มอิจฉาคุณเริ่มเนรคุณ คุณจะไม่ได้รับเรื่องราวดีๆข้อห้ามของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหินมงคลห้ามด่าคนอื่นห้ามนินทาคนอื่น จิตต้องดีถ้าจิตชั่วบรรลัยนะคะ คุณอนันต์โทษมหันต์นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตคุณใช้ แต่คุณต้องพูดดีคิดดีทำดี ดูคลิปครูสิตายิ่งเปลี่ยนชีวิตค่ะ โอเคไหมคะ ใครไม่ได้ใช้กลิ่นนี้ครูบอกเลยพลาดค่ะ คุณไม่ปรับธาตุในตัวเองก่อนคุณจะใช้กลิ่นอื่นเห็นผลช้าค่ะครูพูดอีกค่ะวิธีการใช้ของครูค่ะครูจะบอกว่านะคะเออฉันเปิดรับการเงินทุกสกุลฉันเปิดรับความสุขในทุกๆด้านฉันเปิดรับสิ่งดีๆมากมายมหาศาลฉันเปิดรับทีมงานทั่วโลกฉันเปิดรับคนรักและศรัทธาฉันฉันเปิดรับบารมีทุกทิศทุกทางทั้งแปดทิศสี่ทิศอะไรก็ตามที่คุณอยากจะพูดดีๆคุณพูดไปเลยค่ะและคุณก็ใส่ลงไปเลยค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานค่ะของดีถ้าคุณทำหน้าบูดหน้าบึ้งและคุณพูดจาไม่ดีคุณก็ได้เรื่องราวไม่ดีค่ะใส่ลงไปเลยใส่เยอะพลังงานเยอะค่ะบางคนขายของดีพอมียอด นะคะเมื่อก่อนพวกเราทำกันแบบนี้เลยค่ะตอนขายหินมงคลบางคนขายได้กำไรเป็นล้านค่ะพอขายได้ปุ๊บทำไมคะเขาเหยาะเพิ่มเหยาะเพิ่มยอดเพิ่มอีกเหยาะเพิ่มยอดเพิ่มอีกเป็นแบบนี้มานักต่อนักแล้วค่ะไม่งั้นนะคะไม่เป็นลูกชายคนโตค่ะคุณเคยเห็นแบรนด์ไหนคะที่ออกสินค้ามายี่สิบตัวแล้วตัวแรกยังขายดีอยู่ คันย้ำนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหินมงคลคุณต้องบวกขาดค่ะถ้าคุณบวกลบ คุณจะได้พลังบวกลบลงในหินมงคลถ้าคุณไม่ศรัทธาหินมงคลคุณไม่ต้องซื้อค่ะ คุณไม่ต้องซื้อค่ะ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ